วิญญาณนักข่าวสาวด้วยครับ Yaya ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เหมือนแบบเข้ามา พยายามหาข้อมูล
ใช่ไหมคะเวลาแสดงถือว่าเคมีลงตัว
ค่ะ เรื่องแรก
ก็โอเคนะครับก็ต้องลองดูกันแต่ก็มีฉากที่ เรามันก็ต้องเขาเรียกอะไรอ่ะก็ต้องรับส่งกันเยอะนะครับ
ใช่ค่ะ
เรามีต้องไปเรียนอะไรเพิ่มเติมครับ Yaya สำหรับบทนักข่าวสาวแบบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
ก็พยายามสังเกตแบบรอบตัวให้มากขึ้นค่ะด้วยการที่แบบ <coughs> ทำงานตรงนี้แล้วก็ได้เห็น นักข่าวคนอื่นก็บางทีก็จะพยายามมองว่าเอ๊ะเขาทำยังไง
เอาใจช่วยหนูนะมายาตวันเนี่ยแหมรับบทเป็นนักข่าวบันเทิงเลยนะจะมาแย่งอาชีพพี่เหรอ <laughs> ดูหน้าก่อนว่าใครจะไปก่อนกัน <laughs> ไม่ต้องบอกพี่ไปก่อนก็ได้เจอกันใหม่นะคะชั่วโมงหน้าเอ้ยไม่สิราตรีสวัสดิ์แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีสิ Yaya สวัสดีสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ